ขอพระทำโทษไอ้เฮียนี่อย่างหนัก แล้ว มึงอย่ามานะ เอาส้นตีนน่ะ
ฉันจะเป็นความหนาวทิ่มแทง เขาต้อง
มีคำถาม
ว่า
รู้ไหมเราลูกใคร
ลูกใครครับ
ลูกสะใภ้แม่เธอไง
รู้ไหม ใครฆ่าอาริยา
ฮะใครคะ
พยูน
ธิดา คาลกูชลกันอลึกกึดอลกัด
ชลกันคลาเก้าจละไก อะไรเกื้องจละโกจละไกมาละไก อะไรกางมาละกีดลเกี่ยวชลกันจละกัดกันตลาดอะไรแกง
คุณคนนี้ครับกำลังฝึกเป็นอาสาจราจร มาฝึกโบกรถหน้าโรงเรียนนี้เป็นประจำครับ
นมัสการค่ะหลวงพ่อ
แม่เจอกับพระองค์นี้เป็นประจำเหมือนกัน จนกระทั่งวันนี้ฝึกสำเร็จได้ใส่เครื่องแบบด้วยเท่มากๆภูมิใจมากๆพอเจอหลวงพี่มาก็จะอวดละครับวันนี้
นมัสการค่ะ
ล่วงเป็นเรื่องเลยครับพระตกใจตำรวจตะเบ๊ะเลยตะเบ๊ะตอบด้วยเอ้าล่วงหมดเลยบาทเบิร์ด
ทำไม
ก็ทุกวันไหว้แต่วันนี้ใส่เครื่องแบบก็เลยตะเบ๊ะ
ที่หนีเพราะเธอมันตับตังหักอยากนางสกอยไว้แกว่าใครเป็นสกอย แกนั่นแหละ พ่อแม่แกเป็นแกเป็นสกอยแกจะเป็นผู้ดีอย่างฉันได้ไง โอ๊ยผู้ดีตายแหละยืนแหกปากหน้าลาก้นเขาเนี่ย
Deep in the dark, we ain't gonna see no more stars. And you know it's dark in the deep, and it's so, so hard to keep. We just gotta keep sailing, tired of waiting. Deep in the dark, we ain't gonna see no more stars. And you know it's dark in the deep, and it's so, so hard to keep. We just gotta keep sailing, tired of waiting.
วันนี้ ช่างไม่มีอะไร ก็มันไม่มีค่า ขอโทษ แอมต่อ
นี่ขนาดเขาบอกว่าเขาไม่ได้เมานะคะคุณ คุณฟังไว้แค่นี้ แล้วเวลาเขาเมาแล้วเขาจะขนาดไหน
อุตส่าห์ร้องเพลงของหนุ่มกะลาง้อ
ค่ะ
ยังไม่ยอมคืนดีอีกเนี่ยนะฮะแต่เข้าใจนะฮะเพราะเอา แล้วเป็นไรอ่ะ
นอนลงไปร้องเพลงต่อ
นอนร้องเพลงให้ฟังเลย
ก็แม่ว่าแล้วแม่จะเอาจะได้
ค่ะ
ถามว่าเรื่องนี้จบลงยังไงน้องนิพาพรไม่กลับนะฮะเพราะโดนเตะจนกระอักแล้ว ต่อให้ร้องหนุ่มกะลาอีกกี่สิบรอบก็ไม่ไปหา แต่ฝ่ายชายเขาก็ง้อดีนะฮะว่าหัวใจเขาจะหยุดเต้นแล้วแต่ไอตอนที่เตะนี่เตะดังพลักเลยเนี่ยนะฮะถ้าดูจากในคลิป
เฮ้ยตายแล้วไปไหนวะ
ให้ผู้คนมานับถือตน หรือทำในสิ่งที่ตนปรารถนา
Nobody can take the pain away. Everything is falling down, so I'm running from this place. Nobody can save me now. Nobody can take the pain away. Everything is falling down, so this is my escape.
พี่หญิงแปลคะ เลือดอะไรคะสงสัยจะมีปัญหากับโพรงจมูก
จะไปพิมพ์ไปเขียนมาทำพ่องทำหีทำคู่อะไรเหี้ย
เว้ยยัดแม่งเอ้ย
พ่อมึงเนี่ยไอ้คุย
โง่เขาบอกโง่อย่างนี้ไง
ที่รัก อยากสร้างกับแฟนนะคะ
Makes me feel so fine, so fine. Makes me feel so fine, so fine.
นะถ้าตามลักษณะของดวงเราเนี่ยจะเจอเนื้อคู่นะ ใส่เสื้อขาวๆนะ วิ่งตามหาความรักเนี่ยเราให้สังเกตดูแล้วกัน
ที่ว่าหนูเข้าไปเปิดใน YouTube ของแม่น้องเจอเลยรู้ไหมแม่พิมพ์คำว่าหนังเอ็ก แรงอยู่นะ
อีสัตว์แม่มึงไอ้เหี้ยดอก
Oh no. Oh no. Oh no.